สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวภาคค่ำ CTV ในวันจันทร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
มาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะนะครับได้เดินทางดูพื้นที่ถนนสายชายแดนจันทบุรีเพื่อพิจารณางบแก้ไขปัญหาถนนพังที่ยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปีครับ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะเดินทางเข้าพื้นที่ชายแดนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายชินวัฒน์หาบุญพาดที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศิรัตน์ประสบเนตรนายอำเภอโป่งน้ำร้อนพร้อมชาวบ้านในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ คณะเดินทางเข้าพื้นที่ชายแดนในครั้งนี้เพื่อตรวจสอบถนนสายยุทธศาสตร์ถนน สิบสอง สิงหาและถนน ห้า ธันวาในพื้นที่ตำบลโป่งน้ำร้อน ซึ่งมีสภาพพังเสียหายมานานกว่า ยี่สิบ ปีโดยเฉพาะสาย สิบสอง สิงหาซึ่งมีระยะทาง สี่จุดสาม กิโลเมตรเชื่อมต่อ สาม ตำบลคือตำบลหนองตะคงตำบลเทพนิมิตรและตำบลโป่งน้ำร้อน โดยในครั้งนี้มีนายมานพเหมเวชผู้อำนวยการทางหลวงชนบทเดินทางร่วมตรวจสอบด้วยซึ่งคาดว่าในส่วนของสาย สิบสอง สิงหานั้นจะได้ดำเนินการก่อนเนื่องจากได้เข้าสู่กระบวนการเรียบร้อยแล้วส่วนสาย ห้า ธันวานั้นจะนำเข้าหารือในขั้นต่อไปครับ